อ้าวไอ้ตามาแล้วบ่ครับ มามามาครับมามาโอ้ยสวัสดีครับผมสบายดีนะครับนั่งก่อนได้นั่งก่อนปิดฤดูกาลปุ๊บกะสิมาหาปั๊บหล่นไอ้เนาะโอ้ยฟ้าวนะอยากได้ตัวไหนครับลองบอกน้องมาดูครับผมเฮาอยากได้เดลิท74 ล้านกับอีก700,000 ปอนด์ถ้าบ่ใส่ก็เอามาให้กูใส่อย่าไปเก็บไว้ให้มันหนักใจมึงเถอะวะเออเอามานะโอเคบ่ หัวจะซื้อมากะสิมาเอาเลยบ่ครับไอ้คือจังไดบ่ให้ผมใส่อีกจักปีก่อนบ่ครับอ้าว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 มึงคือหาว่าอย่างสั้นถ้ามึงจะใส่อยู่มึงขึ้นทะเบียนขายน้องมันเฮ็ดอย่างสั้นนะฮะผมขึ้นทะเบียนขายก็จริงอยู่ครับไอ้ต้าครับ <laughs> แต่ว่าราคามันต้องสูงครับตั้ง74
กูให้ตั้ง
ล้านมึงยังว่ามันน้อยอยู่บ่ฮะมึงลองว่ามาดูมึงอยากได้เท่าไหร่บอกกูมาตัวเลขกลมๆสำหรับทีมจากลอนดอนครับไอ้ต้าครับ90 ล้านปอนด์ครับ กูหึงหวยเด้ มึงยังมา90แม่มึงอย่างกูซื้อบ่ได้ดอก90 ล้านปอนด์มึงเก็บไปเลยทั้งนั้นโอเคครับไอ้บุ้ยปัญหา มีค่ารถบ่ล่ะ แม่งเอ้ยขายแพงแม่ง ครับผมเดี๋ยวผมให้บักจอดไปส่งก็ได้ กูบอกมาแม่งแล้ว ขายแพงนะประกาศขายแล้วขายแพง
โอ้โห เป็นหยังกันเนาะโคตรตัก
บ่มีหยังดอกครับป๋านั่งก่อนไอ้โอ้ยเมื่อกี้นี่ไอ้ตาเรามาต่อนักเตะผม
อ้าวเฮ้ยกูก็สิมาต่อคือกัน
อ้าวกับบ่ไหวตัวใดก็ว่ามาก่อนครับผม
ลิซันโดมาร์ติเนส49 ล้านกับอีก100,000 ปอนด์ปล่อยให้กูซะน้องซะลิเวอร์พูลได้นะ
เว้าซื่อๆซะครับไอ้ <coughs> ผมบ่มีนโยบายปล่อยนักเตะคู่แข่งครับ
โอ้ยมึงอย่ามาอ้างนโยบายกับลิเวอร์พูลนะเงินกูถึงแน่นอนนะน้องมึงเชื่อใจกูโลดนะ
บ้าไอ้คือเจรจามีศิลปะแต่ว่าเอาสิครับผมไหนๆก็คุยมาละ60 ล้านปอนด์ซะไปครับไอ้
โอ้ยสำเนียบ่มีปัญอ้าวผู้ใดปิดไฟวะ
อ้าวเฮ้ยไฟดับ
เอาซื้อก็ได้โอเค60ก็60
โอเคครับผม
โอ้ยไฟสโมสรมึงบ่จ่ายค่าไฟติ